ค่ะเรามาต่อกันนะคะในเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นต่อไปนะคะ เมื่อเราทราบอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าทำไมเราถึงจะต้องมาเรียนรู้เรื่องวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะว่าถ้าเราทราบนะคะว่าลักษณะของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะเป็นไงคะ เราจะเอามาใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ดังนั้นถ้ายิ่งเราทราบวงจรเราก็จะสามารถนำเครื่องมือนั้นมาต่อเพื่อที่จะทำตามจุดประสงค์ที่เราต้องการได้ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะลดปริมาณกระแสไฟฟ้าเราก็ต่ออะไรคะ ตัวต้านทานลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะพัฒนานะคะวงจรของเราได้ยังไงบ้างนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะมาต่อในเรื่องของนะคะการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์จำได้ไหมคะว่า part ที่แล้วเราค้างอะไรกันไว้ ก็คือมาเฉลยเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 5 ข้อใช่ไหมคะ 5 ข้ออ่ะทีนี้เรามาดูข้อแรก ข้อที่ 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของอะไรลูกแอมมิเตอร์ถูกต้องไหมคะแอมมิเตอร์ทำหน้าที่อะไรเช็คคำตอบของตัวเองที่เขียนไว้ได้เลยค่ะแอมมิเตอร์นะคะทำหน้าที่ในการอะไรคะในการอ่านค่าหรือในการวัดกระแสไฟฟ้าที่อยู่ภายในวงจรนะคะ ซึ่งเวลาที่เราอะไรคะจะวัดนั้นเราจะต้องต่อแบบอนุกรมกับวงจรที่เราต้องการจะวัดการไหลของกระแสไฟฟ้านะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่ 2 อุปกรณ์นี้เรียกว่าอะไรและใช้ทำอะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างเช็คคำตอบของตัวเองเลยค่ะนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะลูก มันคือ resistor หรือตัวต้านทาน ซึ่งตัวต้านทานที่ครูนำมาใช้เป็นคำถามคือตัวต้านทานแบบ fix นะคะ resistor ก็คือแบบที่มีค่าคงที่ แต่อย่างที่บอกก็คือว่ามันมีหลายอย่างใช่ไหมคะทำหน้าที่อะไรทั้งหมดทำหน้าที่เหมือนกันเลย ก็คือเป็นตัวอะไรคะควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านวงจรหรือลดนะคะปริมาณกระแสไฟฟ้าหรือต้านกระแสไฟฟ้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของตัวต้านทานนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้คืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมี3ขา นะมี3ขานะคะขาอะไรบ้างขา B ขา E ขา C ใช่ไหมนะคะตรงนี้ทำหน้าที่อะไร อันนี้ไม่ใช่คำตอบนะแต่ถามนะคะอยากรู้ใช่ไหมนะคะอุปกรณ์นี้เราเรียกว่าทรานซิสเตอร์นะคะซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวคล้ายๆกับวาล์วก็คือเป็นตัวปิดเป็นตัวเปิดวงจรได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะตรงนี้คืออะไรเรียกว่าอะไรลูกไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ไดโอดนะ ไม่ใช่ไดโอดนะคะมันคืออะไรคะ มันคือตัวที่เป็นตัวเก็บประจุใช่ไหมคะตัวเก็บประจุตัวเก็บประจุตรงนี้คือตัวเก็บประจุแบบไหนคะ ตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ใช่ไหมเป็นตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ก็คือคล้ายๆถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นตัว ที่ใช้สารละลายอิเล็กโทรไลต์มาเป็น ตัวกั้นระหว่างโลหะนะคะทำหน้าที่ เป็นตัวเก็บประจุนะคะ capacitor นะคะ ต่อไปค่ะอุปกรณ์นี้เรียกว่าอะไรมีประโยชน์อย่างไร อุปกรณ์นี้เราเรียกว่า project board หรือ proto board นะคะทำหน้าที่เป็นแผงทดลองวงจรนะคะก็คือเป็นเหมือนกับฉบับร่างในการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะเป็นตัวทดลองเอาไว้ลองผิดลองถูกดึงออกได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะเราเฉลยจบแล้วเรามาต่อวงจรกันนะคะทีนี้เรามาดูการต่อวงจร การต่อวงจรถ้าต่อวงจรที่เป็นการต่อตัวต้านทานทำยังไง นะคะการต่อตัวต้านทานในวงจรก็คือต่อแบบอะไรคะต่อแบบอนุกรมนะคะอันนี้ต่อแบบอนุกรม นะคะอันนี้ใช้ต่อแบบอนุกรมนะลูกนะเพราะการต่อแบบอนุกรมเนี่ยเราสามารถที่จะปรับอะไรคะปรับปริมาณนะคะควบคุมกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรได้เราต้องการให้ลดเราก็เป็นไงคะเพิ่มตัวต้านทานลงไปถ้าเราต้องการอะไรคะ ให้กระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเราก็ดึงตัวต้านทานนั้นออกนะคะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะในการ ปรับหรือในการ ต่อตัวต้านทานนะคะ ต่อไปมาดูวงจรนะคะ วงจรตรงนี้เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการต่อตัวต้านทานนะคะตรงนี้คือตัวต้านทานใช่ไหมลูกนะคะเป็นลักษณะของตัวต้านทานหรือเราจะเขียนเป็นแบบซิกแซกก็ได้นะคะในการเขียนสัญลักษณ์ในวงจร ส่วนตรงนี้เรียกว่าอะไรคะตรงนี้คือแบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายไฟฟ้านะคะแหล่งจ่ายไฟ อันนี้ถ้าเป็นอันเดียวเราเรียกว่าอะไรคะ เซลล์ ไฟฟ้านะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเรียกว่าอะไรคะ แบตเตอรี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะในการเรียกสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ภายในวงจร ต่อไปค่ะ เป็นการต่อนะคะไดโอดนะคะที่เปล่งแสงนะคะ เราต่อไดโอดแบบเปล่งแสงทำยังไงบ้างนะคะ การต่อไดโอดแบบเปล่งแสงนั้นเราจะต่อนะคะตัวต้านทานนะคะ ต่อตัวต้านทานไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นไงคะ ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปในไดโอด นะคะ ควบคุมกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปในไดโอด ดังนั้นเวลาที่เราต่อไดโอดนะคะ ตัวที่เราต่อไดโอดนั้นเราจะต้องการปริมาณ กระแสไฟฟ้าที่เหมาะสม นะคะ เราต้องการกระแสไฟฟ้าที่เหมาะสม มันจะต่อคู่กันกับตัวต้านทานนะคะมาดู ตัวต้านทานอยู่ตรงไหน ตัวต้านทานอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้คือตัวต้านทาน ตรงนี้คือไดโอดแบบเปล่งแสง นะคะ ไดโอดแบบเปล่งแสง ตัวนี้นะคะแบบเปล่งแสง เพราะว่าต้องการที่จะลดอะไรคะ ลด ค่า I กระแสไฟฟ้าก่อนที่จะเข้ามาในไดโอดนะคะ จะมีคู่กันเสมอนะคะ จะมีคู่กันเสมอ ต่อไปค่ะ เราต่ออะไรอีกคะ ต่อทรานซิสเตอร์นะคะ ต่อทรานซิสเตอร์ตรงนี้จะต้องต่อแหล่งจ่ายไฟนะคะ เข้าไปที่ขา B หรือขา base ใช่ไหมคะ ซึ่งขา base นั้นทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าที่จะไหลจาก collector เข้าสู่ขา emitter นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แสดงว่าอะไรคะ ไหลเข้านะคะ ตัวที่เป็นลักษณะการไหลเข้านะคะ ตัวที่เข้าขาเบสนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแต่ละลักษณะแตกต่างกันไปว่าจะเป็นลักษณะแบบอะไรคะ NPN หรือจะเป็นลักษณะอะไรคะ PNP หนูจะสังเกตได้ว่าตัวนี้ถ้าอะไรคะ NPN จะไหลของบวกนะคะ ตรงนี้จะเป็นค่าการไหลของลบนะคะ ลบกับบวกจะต่างกันนะคะ ตรงนี้ไหลจากบวกก็คือ N เอ้ยไหลจากลบก็คือ N ก็คือ negative อันนี้ไหลจากบวกก็คืออะไรคะ P นะคะ มาก่อนเห็นไหมนะคะ P มาก่อน ตรงนี้ไหลจากลบนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูลองให้ใหม่นะคะ ตรงนี้ ไหลจากทางด้านลบนะคะ ก็คือ negative line นะคะ negative line ไหลจากด้านลบไปหา B ส่วนตรงนี้เป็น positive line ตรงนี้จะไหลจากบวกนะคะ มาที่ขาเบสก่อนนะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่มีความแตกต่างกันระหว่างวงจรที่ต่อทรานซิสเตอร์แบบอะไรคะ แบบ NPN กับ PNP นะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะคะในการต่อวงจรนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการต่อวงจรมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วนักเรียนอาจจะคุ้นนะคะในลักษณะของ สิ่งต่างๆที่อยู่ในวงจรไฟฟ้านะคะ ที่เราเอามาใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้ามีอะไรบ้าง เรามาดูตัวแรกเลย ตัวแรกเราเรียกว่าอะไรคะ มีดปอกสายไฟนะคะ มีดปอกสายไฟตรงนี้ทำหน้าที่อะไรลูก เราจะใช้ในการ ปอกฉนวนที่หุ้มนะคะ สายไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็คือพวกที่เป็นพลาสติกต่างๆที่หุ้มนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ไฟฟ้านั้นมันไม่ช็อตไม่ spark กันนะคะ มีดค่อนข้างจะคมนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการปอกสายไฟนะคะ เราจะไม่มาสุ่มสี่สุ่มห้าปอกนะ ต้องใช้แรงพอสมควรนะลูกนะคะ อันนี้ใช้ปอกฉนวนจากสายไฟฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่เป็นคีมปอกสายไฟทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เหมือนกันค่ะ ก็คือเอาฉนวนออกนะคะ แต่ว่าเราจะใช้อะไรคะ แรงน้อยมากกว่านะคะ มากกว่ามีดนะคะ บางทีก็จะเป็น คีมที่เป็นคีมอัตโนมัติ หั่นๆ แล้วก็ดึงออกถอดได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ ต่อไปจ้า ไขควงตรวจสอบนะคะ ไฟฟ้า อันนี้จิ้มลงไปได้เลยจุดไหนที่เราต้องการ เพราะตรงด้าม แต่ต้องจับตรงด้ามนะคะ ตรงด้ามจะเป็นตัวฉนวน ดังนั้นมันจะทดสอบว่ามันมีไฟไหลหรือเปล่านะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะเปล่งแสงออกมา ถ้ามีแสงสว่างก็แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าอยู่บริเวณนั้น สมมุติว่าเราสับคัตเอาต์ลง เราถอดปลั๊กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะ มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้านี้อยู่เหลืออยู่ไหม เราก็ใช้ไขควงนี้จิ้มดูนะคะ ถ้ามีแสงสว่างกระพริบขึ้นมานิดนึง ก็แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ในวงจรไฟฟ้าที่เราต้องการตรวจสอบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือไขควงที่ช่วยในการทดสอบตรวจสอบกระแสไฟฟ้านะคะ จริงๆแล้ว อยากจะลองให้ดูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะอัดเทปแล้วก็ลงให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เป็นปากคีบนะคะ อันนี้ปากคีบใช้อะไรนะคะ ปากคีบใช้ในการจับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นขนาดเล็กๆ เราจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณปากคีบเนี่ยมันจะหัวเล็กมาก เผื่อจะไปหยิบจับตัวที่เป็นไดโอดหรืออะไรที่จิ้มลงไปหรือหยิบขาไดโอดจิ้มต่ออะไรอย่างเงี้ย หรือช่วยจับก่อนที่จะมีการบัดกรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ในการแทนมือของเรา เพราะมือของเราไม่สามารถที่จะแทรกเข้าไปในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันมีขนาดเล็กได้นะคะ ต่อไปค่ะ ปากคีมที่เป็นปากจระเข้นะคะ ทำอะไร ทำหน้าที่ในการดึงนะคะ หรือถอดหรืองออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในแผงอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีปากคีบที่เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะคะ หรือเอามางอก่อนข้างนอกแล้วค่อยจิ้มลงไปโดยใช้ตัวที่เป็นปากคีบนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญการชำนาญการใช้งานของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ต่อไปค่ะ ค้อนทำหน้าที่อะไรลูก ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอะไรคะ ที่ใช้ในการทุบนะคะ วัสดุต่างๆเพื่อให้ผิวนั้นมันเรียบนะคะ หลังจากที่มีการบัดกรีแล้วเนี่ย ก็จะทุบเพื่อให้มันเรียบให้มันเกิดความสวยงามนะคะ อาจจะเอาใช้ในการวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ หรือใช้ในการเดินสายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้มันเรียบมากขึ้นนะคะ ต่อไปกระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายเอาไว้ทำอะไรลูก ขัดผิวนะคะ ขัดผิวเพื่อให้ชิ้นงานนั้นเรียบสวยงามนะคะ ขัดผิวชิ้นงานให้เรียบให้สวยงามในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะ อันนี้อาจจะ ทำให้มีการใช้งานของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่อยู่ภายในนั้นสะดวกมากขึ้นก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตะไบแบน อันนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับกระดาษทรายเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตะไบตรงนี้จะไป เขาเรียกว่าไปขัดตัวที่เป็นโลหะ เนื่องจากว่ากระดาษทรายเนี่ยอาจจะไม่สามารถนะคะ ขัดโลหะได้ เพราะกระดาษทรายทำหน้าที่แค่ขัดเพื่อทำความสะอาดทำให้มันเรียบมากขึ้น แต่พวกที่เป็นตะไบแบนหรือตะไบเหล็กตรงนี้จะทำหน้าที่ในการขัดผิวโลหะให้มีความเรียบมากขึ้นนะคะ ต่อไปตัวที่เป็นหัวแร้งนะคะ อันนี้เป็น electric นะคะ เป็นหัวแร้งไฟฟ้า ตรงนี้จะทำหน้าที่ในการอะไรคะ เชื่อมนะคะ เชื่อมนะคะวงจรอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ความร้อน ดังนั้นหัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวที่ค่อนข้างร้อนเพื่อที่จะไปหลอมเหลว ตัวที่เป็นอุปกรณ์ต่อไปก็คือตะกั่วนะคะ มันจะคล้ายๆกับกาวอะ ถ้าเรานึกถึงภาพคือพวกที่เป็นปืนกาวอะค่ะ ตัวที่เป็นแท่งกาวก็คือคล้ายๆกับตะกั่วบัดกรี ดังนั้นถ้าเราต้องการเชื่อมตรงไหนเราก็เอาตะกั่วเนี่ยหยอดลงไปหรือหักลงไป แล้วก็ใช้ความร้อนจากตัวที่เป็น หัวแร้งเนี่ยนะคะจิ้มลงไป ตัวที่เป็นตะกั่วก็จะหลอมเหลวนะคะ หลอมเหลวแล้วก็เชื่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นภาพของการบัดกรีก็คือเป็นการเชื่อมโดยใช้ความร้อน ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรสำหรับการเชื่อมต่อวงจรนะคะ อย่างพวกเราเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดสูงมากนะคะ เพราะว่าตัวที่เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่อนข้างเล็ก แล้วก็ถ้าพลาดนี่ก็คือวงจรนี่ก็จะเสียเลยนะคะ เขาถึงต้องมีตัวที่เป็นแผงที่ทดลองทดสอบวงจรก่อนที่เป็น project board ก่อน แล้วค่อยเอามาใส่ในตัวที่เป็น IC ที่เป็นวงจรจริงๆนะคะ หลังจากนี้นะคะ ครูจะนำวิดีโอนะคะมาให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการบัดกรีเพื่อเป็นการเชื่อมต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้นักเรียนไปดูแล้วก็ ทบทวนนะคะสิ่งที่เราเรียนไปทั้งหมดในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในเรื่องของ วงจรไฟฟ้าในเรื่องของไฟฟ้าเบื้องต้นการคำนวณค่าต่างๆให้ไปทบทวนและสัปดาห์ถัดไปนะคะเราก็จะมาไล่เรียงโจทย์นะคะแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจะปิดท้ายด้วยคลิปการบัดกรีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์หรือที่แผ่น PCB นั้น มี ตะกั่วที่เป็นปุ่มหรือเป็น ก้อนนะครับเราสามารถนำเอา หัวแร้งไปลูบให้เรียบหรือเพิ่มตะกั่วให้ สูงขึ้นหรือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าที่ขาของอุปกรณ์นั้นไม่มีตะกั่วหรือมีตะกั่วน้อยนะครับเราก็สามารถเพิ่มตะกั่วที่ขาของอุปกรณ์ได้นะครับ วิธีนี้คือการบัดกรีหรือ บัดกรีที่ขานะครับ อันนี้เรา ไม่ต้องใช้หัวเป่าลมร้อนนะครับโดยใช้ หัวแร้งบัดกรีที่ขาของ IC ได้เลย การใช้หัวแร้งนั้นส่วนใหญ่จะใช้กับ IC ที่มีขนาดใหญ่หรือว่า มีขนาดที่ เพียงพอที่จะสามารถใช้ หัวแร้งบัดกรีได้นะครับ จะมีความสะดวกหรือง่ายกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ จากนั้นใช้ โซเวตล้างที่ตัวอุปกรณ์ให้สะอาดนะครับเพื่อล้างปลั๊ก ต่างๆหรือคราบสกปรกจากการบัดกรีให้สะอาดมากขึ้น นะครับ สังเกตดูอุปกรณ์ว่าสะอาดหรือยังนะครับ
ครับตัวอย่างการใช้ตะกั่ว low temp ในการถอดอุปกรณ์ชิป IC นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พอมีเวลานะครับ ปกติจะมีแต่คลิปใบ้ออกมานะครับ มีแต่เสียงดนตรี วันนี้พอมีเวลาก็เดี๋ยวเป็นคลิปที่มีเสียงบรรยายมาละ ครับก็จะสาธิตนะครับทำตัวอย่างให้ดูการใช้ตะกั่ว low temp ในการถอดอุปกรณ์ที่เป็นขาชิป IC แบบนี้นะครับ เป็น Surface Mount หรือว่าเราเรียกกันว่าชิป SMD นะครับ ซึ่งโดยปกติ ตะกั่วที่เราใช้บัดกรีกัน มันก็จะเป็น ส่วนผสม 60-40 นะครับ ก็จุดหลอมละลายของมันก็จะอยู่ประมาณสัก 180 ขึ้นไปนะ ส่วนตะกั่ว low temp ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อบัดกรีงานในจุดที่ ไม่ต้องการความร้อนสูงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อพวกอุปกรณ์อะไรนะครับ ซึ่งตะกั่ว low temp ก็ตามชื่อของมันนะครับ ก็คือ low temp ก็คืออุณหภูมิที่ต่ำ นะก็ จุดหลอมละลายก็จะอยู่ประมาณสัก 120 150 นี่คือหลอมละลายได้แล้วนะครับ เราก็เอามาประยุกต์ในการถอดอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเก็บความร้อนได้นานนะครับ มันก็เลยทำให้เราถอดได้ง่ายนะครับ แต่ว่า ตะกั่วตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับการปัดกรีงานทั่วๆไป